สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ วันนี้ฝนตกลินค่ะ ฝนตกลินอีกแล้ว ปีนี้ฝนดีดี ป้าไปตลาดนัดได้ซื้อกอยมาค่ะ อยากกินนึ่งกอย นี่ กอยหนึ่งกิโลค่ะ โลละห้าสิบบาทนี่ กำลังคลุกค่ะคลุกโดยมือฉมังป้าติ๋มค่ะ ดูด้วยนะว่าเกลือไหนเกลือไหนน้ำตาล
อันนั้นน่ะเกลือ
อาน้องเอามาให้เราได้ อืม
เกลือน้ำตาล
เนี่ยค่ะ กอยเป็นอาหารของคนโบราณเนาะสมัยก่อน ไม่มีข้าวกินก็ไปขุดกอยขุดมันขุดอะไรในป่า แต่สมัยนี้เขาหามา คนที่ทำเป็นเขาทำขาย นี่คลุก
อันอันวางเขาเอากล้วยเออเอาสีฟ้าหมดเลยก็ชีเกียนด้วย
อืม
ไปเหี่ยกับหางเลยให้
อืม
ข้าวเกียนกับหำ
บอกไป
มาหันแรกอะหำทุกประมืนกว่าจะตายแล้วไงไม่ไงเงา เรื่องตัวหำทุกประมืนแค่ไหน
อืม
เค็มปะ
อืม
น้ำตาลโรยไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นนึง
หึเกลือ
ใส่เค็มอย่างเดียวอยู่น้ำตาลยังไม่ได้ใส่เลยนะ
เกลือติดมือมั้ง
เอาพอแล้วงั้นนะเอาพอดีพอพอดัก อืม
เกลือติดมือป้ามันก็เค็มอยู่
เออทำไมไม่คลุกน้ำตาลคลุกด้วย
อืม
ไม่คลุกแต่เกลือ
อนกอร่อยให้เราได้
เออนั่นน่ะ
อนกอร่อยให้เราได้ เอาเกลือน้ำตาลโรยให้เราได้
นั่นน่ะเปิดถุงให้แล้วก็โรยไปสิ
อืม อืม
เดี๋ยวจะเอานี่มาตั้งเขาก่อน
เกือบ อืม เอาพอเอาพอดีพองาม แซ่บคักบักฟักกับมัน มะพร้าวก็อ่อน อืม คนๆกับมัน
หวานแล้ว
เขาจะขายยังไงหรือเขาใส่ไอ้นี่
เจ็ดสิบแล้วไม่มันได้ไงใช่ไหม
คนนี้ไม่ใช่มะพร้าว
มา มากินนึ่งกอยกับป้า
ดูที่มันเค็มป้าลองดู
มาโอ้ยแซ่บมะพร้าวอ่อนนี่จังผ้าน้ำหอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม
หวานปะจ๊ะ
อืม หวานเค็มน้อยๆพอแล้ว ครับ อืม อืม พอ เขาไปซื้อตลาดนัดนะแกมเม็ดนึงก็มาใส่ให้เขา เอาพอ
โอ้ยไม่ชอบใส่เหรอ
ตามหก
อืม
ก็ไม่ชอบใส่ได้ยังไง
เขาไม่รู้เขาไม่ใส่ให้เราเลยอืม
เดี๋ยวค่อยคลุกนั่นแล้วก็แบ่งกันไปอันนี้
เอาครัวมาทาน
อืม
เรากินนี่ก่อน
อืมเอากิน
กินแล้วไม่ตอนเลยใช่ไหมเนี่ยเรื่องข้าวตอนเลยใช่ไหม
อืมเอากินมาจ้า มากินนึ่งกอย กินนึ่งกอยอืม